ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะมาพร้อมกับข่าวใหม่ๆมาฝากทุกท่านเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะชาวนาเฮพาณิชย์เคาะแล้วประกันข้าวงวด10ค่ะได้รวดทั้งข้าว5ชนิดเลยนะคะเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเรามาฟังกันเลยค่ะ วันที่ 11 มกราคม 64 ที่ผ่านมานะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ออกประกาศเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 งวดที่ 10 นะคะ โดยตามที่คณะอนุกรรมการนะคะกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ เรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 นะคะ ลงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 ไปแล้วนั้นนะคะเพื่อให้การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพนะคะรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้สูงขึ้นคณะอนุกรรมการนะคะก็เลยได้มีมติในที่ประชุมวันที่ 11 มกรานะคะเห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 10 นะคะซึ่งมีดังประกาศดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 นะคะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 11 มกราคม 64 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้งวดที่ 1 รอบที่ 1 งวดที่ 10 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะคะในช่วงวันที่ 4 ถึง 10 มกราคม 64 โดยมีความชื้นไม่เกิน 15% ดังต่อไปนี้นะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะตันละ 12,603 บาทนะคะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,998 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,498 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,885 บาทและข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,516 บาทค่ะ นี่ก็คือราคานะคะที่เขาตั้งไว้นะคะ มาถึงข้อ 2 ค่ะ การจ่ายชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ มีอัตราส่วนต่างที่ทางธกส.ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 10นะคะ ในวันที่ 11 มกราคม 64 ดังต่อไปนี้นะคะ นี่คือส่วนต่างนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ ตันละ 2,396 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,001 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 42 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 16 บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 49 บาทนะคะ โดยในการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่ 1 งวดที่ 10 นี้นะคะ พบว่าราคาอ้างอิงของข้าวทั้ง 5 ชนิดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากงวดที่ 9 ส่งผลให้การชดเชยส่วนต่างลดลงเล็กน้อยค่ะ นี่ก็คือข่าวดีๆนะคะสำหรับพาณิชย์นะคะที่ได้เคาะประกันราคางวด 10 แล้วเมื่อเคาะราคาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการจ่ายส่วนต่างให้แล้วค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ